แผงไข่เก่าอย่าเพิ่งถิ่มครับ ถ้าเอาไปเฮ็ดแบบนี้มีประโยชน์มากมายครับ สิเฮ็ดอีหยังเข้าไปชมเบิ่งกันในคลิปเลยครับพี่น้อง ให้เฮานำแผงไข่เก่าแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วเฮามาตัดเป็นชิ้นนะครับ นี่ครับ เฮาได้จั่งซี้เห็นบ่ครับ แล้วเฮาก็มาตัดเป็นชิ้นครับ ชิ้นนี้ มีหลายก็เฮ็ดหลายๆ นะครับ มีหน่อยก็เฮ็ดหน่อยครับ เฮาก็สิตัดเบิดแผงก็ได้นะครับ อันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่ครับ ให้เฮาตัดเบิดแผงเลยเด้อครับเด้อ มันก็ค่อยสิใช้ได้โดนนะครับ หลังจากที่เฮาตัดนะครับ เบิดหนึ่งแผงแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัดบ่ไหวก็เอามือฉีกเอาเด้อครับพี่น้อง แล้วเฮาก็นำน้ำมันพืชเก่านะครับ อันนี้คือน้ำมันพืชที่ใส่แล้วนะครับ นี่ ให้เฮามาโรยเลยครับ โรยเลย โรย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 เลยครับ ให้ทั่วๆ นะครับ ให้มันถูกทุกอันเลยนะครับเด้อ ก็ฉีกครับ ให้มันถูกทุกอันนะครับเด้อ ให้เขาซึมเข้าทั่วกระดาษเลยนะครับ น้ำมันพืชเก่าครับ ถ้าบ่เข้าเฮาก็ฉีกเลยครับ ฉีกง่ายๆ ครับ ให้มันเข้ากันนะครับ ง่ายๆ ครับ คลิปนี้ครับ หลังจากที่น้ำมันพืชเก่าเข้ากับนี่แล้ว เฮาไปชมต่อครับ ว่าเฮาสินำไปหยัง หลังจากที่เขาเข้ากันดีแล้วครับ น้ำมันพืชเก่ากับฮังไข่นี่ครับ ฮังไข่ที่เป็นกระดาษนี่ครับนี่ เฮาจะมาเฮ็ดแนวออยไฟครับ นี่ครับ นี่ เฮ็ดแนวออยไฟดังไฟครับ พ่อค้าแม่ขายในตลาดสดนะครับ ที่มีน้ำมันพืชเหลือเก่านะครับ กับแผงไข่นะครับ เอามาเฮ็ดแบบนี้ได้นะครับ นี่ ดังไฟ นึ่งข้าวครับ นี่ เอาก็ฟืนใส่ครับ เฮ็ดอย่างง่ายๆ ครับ แบบนี้ครับ คลิปนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ แล้วนะครับ นี่ แบบนี้ เขาก็สิลุกได้โดนนะครับ นี่แบบนี้ ลุกโดนลุกนานนะครับ หรือพี่น้องเอาวางลงแล้วบ่ครับ แล้วก็เอาถ่านใส่เลยก็ได้นะครับ นี่ แบบนี้ครับ สมมุติเฮ็ดมาแล้ว เฮาก็ใส่ถุงยางห้อยไว้นะครับ สรุปก็คือเฮาเอาแผงไข่มาฉีกเป็นชิ้นเป็นชิ้น แล้วเฮาก็เอาผสมกับน้ำมันพืชเก่าครับพี่น้อง เวลาเฮาสิเอามาก่อไฟ เฮาก็เอามาทีละชิ้นนะครับ แบบนี้ง่ายดีนะครับ บ่ต้องไปหาอย่างอื่นมาอ่อยไฟนะครับ เอาแค่ลังกระดาษไข่นะครับ กับน้ำมันพืชเก่ามาเฮ็ดแค่นี้ก็ได้นะครับ พี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนที่เข้ามารับชมครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ